สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องขนมปลาปลา vs เที่ยวไปเรื่อย เดี๋ยวขอหาที่จอดรถก่อนนะ ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าวันนี้ขนมปลาปลา vs เที่ยวไปเรื่อยของเรานะคะ จะพาไปไหนกันบ้าง มากันเลยค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาที่บลูพอร์ตหัวหินค่ะ เราก็จะพาไปกินร้านอาหารอีกแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวตามกันไปดูนะคะ ว่าเราจะไปร้านไหนนะคะ ไปกันเลยค่ะ และแล้วก็อดใจไม่ไหว กับบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นพรีเมียมของร้าน ZEN Grand Premium Buffet เปิดประสบการณ์บุฟเฟ่ระดับพรีเมียม อร่อยคุ้มเกินคาด กับหลากหลายเมนูจัดเต็ม วัตถุดิบคุณภาพ ราคาเริ่มต้น 599 บาท จำกัดเวลา 1 ชั่วโมง 45 นาที อย่าลืมโทรสอบถามทางร้านก่อนนะ นี่ QR code ก็มาแล้ว ก็มาเริ่มสั่งอาหารกันเลย ปิ้ง ส่งออเดอร์เรียบร้อย ไม่รอช้าละ เอาจานแรกก็มาแล้ว วาซาบิ มาเริ่มของจริงกันเลย แซลมอนยำซีฟู้ด ตามมาด้วยซาชิมิปลาดิบรวม แต่เราต้องขอชิมของชอบก่อนนะ
Wow.
นี่ เพื่อนๆดูเนื้อแซลมอนของเขาสิจ๊ะ ถูกใจมาก และมากุโระซาชิมิบนน้ำแข็งเย็นๆ ชุ่มฉ่ำหัวใจซะจริงๆ เห็ดออรินจิผัดเนย หอมมากมาย เกี๊ยวซ่า ซูชิแซลมอนซอส spicy ปลาแซลมอนดอง spicy โชยุ ต่อด้วยกุ้งอากาเอบิดอง spicy โชยุ รสชาติหวานหวานหอมหอมนุ่มๆ และไข่ตุ๋นของชอบอีกแล้ว หม้อร้อนกิมจิหมู เทมปุระรวม ทาโกยากิ โซบะเย็นที่เสิร์ฟมาพร้อมกับไข่นกกระทา ขิง วาซาบิ และต้นหอม เอาล่ะ ใส่ลงไปเลย แต่เราไม่ชอบใส่วาซาบิ ก็แอบไม่ใส่นะ เบิ้ลหน่อย แซลมอนซาชิมิ กับยำสาหร่ายอีกนิด แต่ก็ยังไม่พอนะ ขอเพิ่มสลัดอะโวคาโด กับไข่กุ้งพูนๆอะโวคาโดเต็มๆ คลุกเคล้าน้ำสลัดเปรี้ยวอร่อยลงตัวสุดๆ เครื่องดื่มก็มีให้เลือกหลายอย่างเลยนะ ทั้งชาเขียวร้อน ชาเขียวเย็น ชามะนาวขอบอกเปรี้ยวสดชื่นมาก และก็ชาเย็น ต่อกันด้วยของหวาน กับไอศครีมชาเขียวรวมมิตร ไอศครีมวานิลา และที่เด็ดก็น้ำแข็งใสบ๊วยนี่แหละ ถูกใจสุดๆ สาวก zen ต้องไม่พลาดกันนะ กับบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นพรีเมียมของร้าน zen อิ่มไม่อั้นกับอาหารคุณภาพสุดๆ ที่อยากให้เพื่อนๆรีบมาตำกันนะ อย่าช้าล่ะ หมดเขตไม่รู้ด้วย เพื่อนๆอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อย สั่งขนมเป็นกำลังใจให้แม่ค้า QR code นี้ได้เลย
อิ่มอร่อยกันแล้วนะคะ ยังไงเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขนมปลาปลา vs เที่ยวไปเรื่อยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย หลังจากที่ไปที่ zen มานะคะ ก็ยังรู้สึกว่าอยากไปอีกรอบนึงเลย เพราะว่า มันมี แคลิฟอร์เนียเทมาจิยังไม่ได้กิน แซลมอนย่างเกลือก็ยังไม่ได้ลอง แซลมอนย่างซีอิ๊วก็ยังไม่ได้ชิมเลย มันน่าเสียดายจริงๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ คือมันอร่อยมากเลยทำให้เราอยากไปอีก ไก่ย่างซีอิ๊วก็ยังไม่ได้ลองทำยังไงดีเนี่ย มันหมกมุ่นมากเลยค่ะ อยากไปกินอีกแล้ว
และก็ได้เวลาเก็บร้านขนมปลาปลา เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต้องรีบมาจัดซ้ำที่ ZEN บลูพอร์ตหัวหินที่เดิม ไหนว่าสั่งแบบอื่น เอาเห็ดออริจิ ที่หอมชุ่มเนย บีบเลมอนสักนิด เพื่อนๆ เปรี้ยวๆ หอมๆ กันไหมจ๊ะ ไข่ตุ๋นเช่นเดิมก็มาแล้ว น้องมาเสิร์ฟน้ำแล้ว วันนี้มีน้ำองุ่นเคียวโฮมาใหม่ด้วย ก็ต้องจัดไป มีคนแอบสั่งไอศกรีมชาเขียวรวมมิตรมาก่อนเลย และแล้วก็ตามรอยเดิมกับหม้อร้อนกิมจิหมู หมูบางๆ นุ่มๆ ชิ้นโตๆ ในหม้อร้อนๆ กับเทมปุระรวม อาหารเขาก็จะมาเสิร์ฟเรื่อยๆเลยนะ นี่แคลิฟอร์เนียเทมากิก็มา และที่พลาดไม่ได้เลย
Wow.
เพราะรอบที่แล้วอิ่มจนลืมสั่ง กับแซลมอน ย่างซีอิ๊วชิ้นโตโต ตามมาด้วยแซลมอนย่างเกลือที่เชฟปรุงมาอย่างพิถีพิถัน ด้านในเนื้อของเขายังนุ่มสุดๆไปเลย ปลาดิบรวมของเรามาแล้ว อยู่บนน้ำแข็งเย็นเจี๊ยบๆ เพื่อนๆดูสีดูเนื้อของเขาเอาเลย สลัดอะโวคาโด อันนี้ขอเหมาคนเดียวเลยนะ สุดท้ายก็ไก่ย่างซีอิ๊ว สำหรับใครที่คิดว่าบุฟเฟ่จะใช้ของดีเหรอ คืออยากบอกว่า à la carte ยังไง บุฟเฟ่ก็อร่อยแบบนั้นเลยนะ อร่อยแบบไม่อั้น คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ต้องรีบมาจัดกันก่อนโปรหมดนะจ๊ะ ถ้าหากใครที่เป็นสาวก ZEN อยู่แล้ว ก็ต้องรู้ว่าเขาใช้วัตถุดิบพรีเมียมจริงๆ สายบุฟเฟ่ต้องไม่พลาดกับความอร่อยไม่ยั้งแบบนี้นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ว่าเราจะพาไปเที่ยวไหน กินอะไร หรือจะทำอาหารและขนมอะไรง่ายๆ กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามกันนะคะ ขนมปลาปลา vs เที่ยวไปเรื่อย ขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย